แนะนำน้ำมันปลาของ Dr. PONG ครับ เป็นอีกอาหารเสริมที่แนะนำให้ทานทุกวันครับ เพราะโอเมก้า 3 ร่างกายสร้างขึ้นเองไม่ได้ ต้องทานเข้าไปเท่านั้น ช่วยบำรุงสมองดูแลสุขภาพในหลาย ๆ ด้าน ทั้งความจำภูมิคุ้มกันระบบไหลเวียนและหัวใจ ของ Dr. PONG 1 เม็ดนี้ 1,000 มิลลิกรัม มีโอเมก้า 3 350 มิลลิกรัม แบ่งเป็น EPA 180 มิลลิกรัม และ DHA 120 มิลลิกรัม โดยมีใบส่งตรวจวิเคราะห์ปริมาณสารสกัดรองรับด้วยครับ ว่ามีโอเมก้า 3 จาก EPA และ DHA ตรงตามที่ระบุข้างฉลากจริง เหมาะกับทั้งวัยเรียนและวัยทำงานครับ เพราะต้องใช้สมองเยอะเลยต้องบำรุงดูแล รวมถึงวัยสูงอายุที่ต้องดูแลในด้านความจำและดูแลสุขภาพโดยรวมครับ และที่ชอบมากเลยก็คือตัวนี้ไม่มีกลิ่นคาวเลยครับ เลยออกมาเป็นกลิ่นมิ้นท์เลย ถือว่าตอบโจทย์มากครับในคนที่ไม่ชอบกลิ่นน้ำมันปลาแบบทั่วไป ทานครั้งละ 1 เม็ดหลังอาหารมื้อแรกได้เลยครับ ใครที่กำลังมองหาน้ำมันปลาดีๆ ไม่เหม็นคาวสำหรับบำรุงสมอง ดูแลสุขภาพโดยรวม แนะนำน้ำมันปลาของ Dr. PONG ตัวนี้เลยครับ
สนใจติดต่อ ด้านล่างเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เข้าไว้ให้นะฮะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ